โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผกามาศ จันละมุดนะคะ ชื่อเล่นชื่อบัวค่ะ ก็มาในผลงานชื่อชุดห้วงแห่งจินตนาการค่ะ
ครับผมเป็นอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดเป็นงานเทคนิคอะไรครับลองเล่า
เทคนิคนะคะเป็น2มิตินะคะ2มิติสร้างสรรค์โดยใช้เทคนิคเป็นสีอะคริลิกบนผ้าใบค่ะ ผลงานมีทั้งหมด2ชุดด้วยกัน ชุดแรกจะมีทั้งหมด3ผลงาน จะเป็นดังที่เห็นเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ชุดที่2นะคะ ก็คืออยู่ตรงมุมนั้นเป็นชิ้นใหญ่สุด
ได้ลองดูชิ้นแรกก่อนอันนี้เป็นอะไรยังไงลองเล่าให้ฟัง
ชิ้นอันนี้ไม่ถือว่าเป็นชิ้นแรกนะคะ เพราะว่าทำเป็นชิ้นที่ 3แต่ว่า
ไม่เป็นไรลองเล่า
story ของเราเนี่ยเราจะเล่าด้วยความที่หัวข้อหนูเป็นเรื่องของห้วงแห่งจินตนาการคำว่าห้วงของหนูมันคือช่วงเวลาของหนูเนี่ยหนูก็เลยอยากจะเล่าผ่านมุมมอง3ช่วงเวลาด้วยกันที่อย่างที่เห็นไป ทีนี้ตัวหนูเองเนี่ยมีความชื่นชอบในด้านผลงานแฟนตาซี เราชอบดูหนัง เราชอบเสพข่าวละครหรืออะไรต่างๆที่มันมีความแบบติดแฟนตาซีติดเหนือจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนได้พักเบรกจากโลกแห่งความเป็นจริงไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ ทีนี้เราจะเป็นผู้สร้างโลก เราสร้างสรรค์โลกออกมาผ่านผลงานศิลปะ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าผลงานที่เราสร้างออกมาเนี่ยเรามีความชื่นชอบยังไง เราสร้างสรรค์มันออกมาแบบไหนผ่านสี ผ่านลักษณะสัญลักษณ์ สิ่งที่เห็นจากในภาพอะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการที่เราได้ประสบพบเจอมา แล้วก็นำมาดัดแปลง อย่างเช่นตัวต้นไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านหนูอะค่ะ
เป็นนารีผลมกรา
ถูกต้องค่ะ
มัครีผลใช่ไหม
เราเคยได้ยินตำนานนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันอิน เราอยากใส่กิมมิคให้กับงานเรา ทีนี้ตัวต้นไม้ตัวสีตัวการใส่บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะให้ความรู้สึกโทนพาสเทลโทนแบบ colorful ซึ่งมันก็เป็นความชอบของเราด้วย เราเหมือนเราอยากจะเปลี่ยนค่าสีของงานที่ถ้าเป็นท้องฟ้าปกติก็อาจจะมีความแบบเป็นฟ้าเป็นขาว แต่เราอยากจะแซมไม่ใช่แค่ชิ้นนี้นะคะ แต่เป็นชิ้นอื่น ชิ้นนี้เราอยากจะแซมความอบอุ่น ความรู้สึกเหนือจริงขึ้นไปในภาพ ทั้งตัวสัญลักษณ์เองหรือแม้แต่สีค่ะ
ได้ เดี๋ยวก่อนน้องเป็นคนชอบสัตว์ไหม
ชอบอะไรนะคะ
ว่า ชอบสัตว์
สัตว์
หนูวาดสัตว์เต็มไปหมดเลยในนี้
หนูรู้สึกว่าพอพูดถึงโลกแห่งจินตนาการนะคะ ตัวแทนที่จะเล่าเรื่องได้ดูดีที่สุดสำหรับหนู แล้วก็สำหรับศิลปินที่เราไปศึกษามาคือสัตว์ เพราะว่าตัวสัตว์เนี่ย มันสามารถที่จะถ้าเป็นชีวิตจริง มนุษย์เราสามารถทำได้ทุกอย่าง เราสามารถพูดขยับท่าทางแสดงความรู้สึกออกมา แต่สัตว์เนี่ยการพูดมันพูดสื่อสารไม่ได้ มันสื่อสารได้แค่อย่างเดียวคือท่าทางลักษณะ ทีนี้เราอยากจะใส่ความเหนือจริงเข้าไปคือสัตว์ของเราอ่ะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับงาน เราก็เลยนำตัวสัตว์ตัวนี้ค่ะ เป็นเหมือนตัวกลางสื่อ เป็นตัว character ตัวละครหลักของเรา ค่ะ
ก็เป็น landscape ผสมกับภาพสัตว์นะเนาะประมาณนี้แต่ว่างานสวยเนาะเทคนิคเลือกสีอะไรได้สวยอ่ะเดี๋ยวดูอันต่อไปเป็นงานผู้หญิงเลยอันนี้ออกโทนชมพูเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ ได้ ใช่ค่ะ ชิ้นนี้ชิ้นแรกค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะ express ออกมาค่อนข้างที่จะ หลุดเขาเรียกว่าพอเป็นชิ้นแรกค่ะเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะวาดทั้งโทนสีทั้งสัญลักษณ์เรารู้สึกว่าเราอยากทำแนวเนี้ยมันก็เลยออกมาเป็นถ้าให้ถาม4ชิ้นน่ะหนูชอบชิ้นที่สุดเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างอย่างตัวต้นกล้วย
ก็คือชิ้นแรกออกมา อ่า
ที่เรา
ครับผม
แถวบ้านเราโตมากับพวกอย่างที่หนูบอกค่ะหนูโตมากับต้นไม้หนูก็จะชอบที่จะใส่สัญลักษณ์พวกนี้แต่แทนค่าสีใหม่
อืม มีโต๊ะดอกลำโพง
แล้วก็
ใช่ไหมอะไรประมาณ
ใช่ค่ะแต่ว่ามีแสงสอดลงมา
มีแสงออกมาโอเค
สื่อถึงความว่าแบบให้โชคให้แสงสว่าง
ก็เป็น surreal อะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้ปีกผีเสื้อไหม
ใช่ค่ะแนวก็ ใช่ค่ะทีนี้มีลูกเล่นนิดนึงของปีกข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้ว่าปีกผีเสื้อข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้หรืออาจจะเป็นผีเสื้อเฉยๆทีนี้ผีเสื้อที่ไหนล่ะคะจะจมน้ำได้
อ๋อ ครับ อื ม อื
จะหายใจใต้น้ำได้
ม มีช้างบินได้
ถูกต้องค่ะมีประตูมิติอ้ออีกอย่างที่อยาก
มี อ๋อมีตัว
present นะคะทุก 3ทุก4ชิ้นนะคะหนูมีประตูมิติหมดเลย
ได้ ได้ อันนี้สวยอันนี้สวยก็คือเราเลือกโทนสีออกเป็น pink โซนใช่ไหมออกเป็นชมพูประมาณ
แนว magenta pink อะค่ะ
ฮะ
magenta pink
มาเจด้าอ๋อได้
ใช่ magenta ใช่ค่ะ
ก็ยังมีสัตว์อยู่ยังมี ยูนิคอร์นไหมแต่ไม่ใช่เป็นม้าแต่ว่ามีเปียก
ถ้าให้ดูดีๆอะค่ะตัวยูนิคอร์นจะมีเขาเพกาซัสจะมีปีกแต่ตัวเนี้ยปีกของมันไม่ใช่ปีกของม้าปกติ
แต่นี้ไม่มี เป็นปีกของ
มันเป็นปีกผีเสื้อเพราะฉะนั้นหนูไม่สามารถพูดได้ว่าตัวเนี้ยคือเพกาซัสแต่ขอเรียกว่าเป็นม้าฉบับหนู
อ๋อก็คือเป็น อืม แล้วอย่างนี้แมงกะพรุนไหม
ฉบับ แมงกะพรุนที่ลอยบนบกใช่ค่ะ
อืมแมงกะพรุนลอยบนบกโอเค
ใช่ค่ะ
ช้างมีปีกโอเคก็เป็นในนั่นเนาะไข่มุกก็อยู่
ไข่มุกก็อยู่บนบก
บนบก แล้วมีฟลามิงโก้
มีฟลามิงโก้2ตัวค่ะที่มีปีกแซม
อ๋อมีปีกอ่อนแบบปีกใสๆแบบ
ใช่ ฟลามิงโก้มากินน้ำในบึง
เออแล้วประตูมีเยอะประตูหมายถึง
ภาพตอนเย็น ค่ะ ประตูมันก็คืออย่างสมมุติเราอยากจะเดินทางไปไหนอะค่ะเดินทางโดยสารโดยแบบว่าเดินไปขับรถหรือแม้แต่วิ่งขับจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโลกแฟนตาซีอะค่ะเราอยากเชื่อมโยงโลกของเราสี่ภาพไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าเราอยากจะไปที่ไหนเราก็ทะลุมิติไปได้เลยผ่านประตูของเรา
ประตูมิติ
เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนว่าฉันอยากจะเดินทางข้ามผ่านห้วงเวลาข้ามผ่านสถานที่ผ่านประตูมิติที่ในงานทุกชิ้นจะมีหมดเหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อก็เป็นลักษณะ
มันจะมีความเชื่อมโยงกันอยู่ค่ะ
สวยเนอะเออคอนเซ็ปต์ดีใช้ได้โอเคขอดูอันนี้ต่อไปนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ ตอนอันนี้ก็เป็นชิ้นกลางคืนค่ะ
เดี๋ยวก่อนถามก่อนอันนี้ชิ้นหลังๆใช่ไหมครับอันนี้ทำไมน้ำหนักสีมันหนักแน่นขึ้น
เพราะว่าเราแทนค่ากลางคืนงานหนูว่ามัน
นะ
surreal ก็จริงแต่ก็ surreal ค่ะมันยังมีคำว่า real อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องอิงความจริงทีนี้ตัวงานเนี่ยเราอยากได้ความมืดความ
อืม
อันตรายความสงบของตอนกลางคืนเข้าไปเพราะฉะนั้นสัตว์ที่แทนภาพนี้ก็จะเป็นสิงโตที่สื่อถึงความดุร้ายแต่ถ้าคุณลองมองดีๆสัตว์ตัวนี้ไม่ได้กำลังจะเข้ามาทำร้ายคุณมันกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ของมันอย่างสงบตอนกลางคืนก็หมายถึงการพักผ่อนการหยุดพักผ่อนการความสงบนิ่งใช่ไหมคะสีกลางคืนเลยจะให้โทนเป็นโทนเย็น
อื
โทนเย็นก็จะมีความรู้สึกสงบตามจิตวิทยาของสีโดยตรงเลยค่ะ
ม อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการใช้เล่นแสงของเพชรพลอยที่มัน reflect กับเวลาตอนกลางคืนมันก็จะ reflect ชัดเจนแล้วก็ออกมาแบบ
ก็คือเป็นประกายออกมาเวลาโดน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมีนาฬิกาพอมีนาฬิกาเนี่ยมันสื่อความหมายอะไรยังไง
นาฬิกาเนี่ยมันก็เล่าถึงเวลาค่ะ
อืม
เพราะว่างานหนูมันคือห้วงเวลา ทีนี้ตอนกลางคืนนะคะ พอแสงมันมืดลง มันก็จะเห็นอะไรชัดขึ้นอย่างเช่นดวงดาว
อืม อืม
ทีนี้แสงของนาฬิกามันก็จะสื่อขึ้นมา ก็เป็นเวลา ตัวนี้ก็จะเป็นเลข 11 ค่ะ 11 จริงๆตรงนี้มันก็จะเป็น 11 แล้วก็เป็น 12 11 นาฬิกาค่ะ มันเป็นเลขของเลขคู่เลข1 1ก็
อืม อื ม
ให้มันก็เป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยประมาณ
เป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วตัวสัตว์ก็เริ่มเป็นสัตว์โบราณมากขึ้น
มีการแบบผสมผสานอย่างที่หนูบอกค่ะว่าหนูอยากแสง
อืม
สัตว์ของหนูมันจะต้องมีความ surreal ที่มันไม่เหมือนกับ สิ่งที่เคยเห็นทั่วไป
ได้
ใช่ค่ะ
หรืออันนี้นี่ต่ออันนี้ก็สวยเนาะ
ขอบคุณค่ะชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายที่ปั่นยับ
อันนี้ อ่า โอเคเล่ามาเลย
ทำ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นใหญ่เป็นเหมือนงานสรุปของทั้ง3ชิ้นที่ผ่านมาก็จะเป็นห้วงเวลา3ห้วงเวลาก็จะเป็นทั้งเช้าเย็นกลางคืนสื่อถึง
อืม อ๋อ โอเคก็คือรวมสาม timing ไว้ในหนึ่ง
ก็ในหนึ่งภาพอะค่ะทำไมเราจะต้องจำกัดว่าจะเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวภาพนี้มันสื่อถึง
หนึ่งเรื่องราว อืม
center ของเมืองทั้ง 3เมืองนี้ชื่องานก็คือ
อืม
Mistopia อุ้ย หนูลืมบอกชื่องานไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอะไรนะยูโทเปีย
เป็น
มิ
Mystery ค่ะ
มิสทรี
Mystery แปลว่าลึกลับ Topia Utopia Topia ก็คือคำที่มาจาก
ใช่
Utopia รวมกันก็เลยเป็น
อืม
Mistopia ทีนี้เราอยากได้ center ของเมืองทั้งหมดก็จะมีประตู3บานนะคะที่อยู่ในภาพสื่อเหมือนทะลุออกมาจาก3ภาพนี้แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบอย่างที่บอกค่ะมันเป็น timeless เพราะฉะนั้นเรา จะไม่สามารถนำสิ่งนำความจริงหลักกฎเกณฑ์ใดๆมาตีกรอบภาพนี้ได้อย่างตัวสิงโตหรือตัวเสือค่ะจริงๆมันควรจะขย้ำหงกินหรือกวางกินแต่ว่าสัตว์ของเราอะค่ะให้ความเป็นมิตรแล้วก็
อืม อืม
อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ
อ๋อเป็นกวางรู้ไหมเป็นกวางพอเป็นกวางแล้วความหมายมันยังไง
กวางเนี่ยมันก็สื่อถึงความใส่ซื่อความ innocent นะคะแล้วก็ความบริสุทธิ์ทีนี้ตัวกวางของหนูจะมีลูกเล่นตรงที่มันสามารถเรืองแสงแล้วก็ผุดออกมาจากดอกไม้ดอกไม้มันก็เป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
ถ้าเป็นดอกไม้จริงๆคงไม่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะเราแทนดอกไม้เป็นเหมือนที่พักผ่อนหย่อนใจของสัตว์เป็นเหมือน
อืม
safe zone ของสัตว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็งานหนูหลักๆมันก็จะมีโดดเด่นในเรื่องของ พวกพืชพันธุ์ต้นไม้ท้องฟ้าแล้วก็สัตว์
อืมมีประตูมิติเหมือนกันอยู่บนดวงดาว
ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นดวงดาวด้วย
นะแล้วก็มีกระจก
มี
สะท้อน
เป็นประตู
เป็นประตูอ๋อเป็นประตู
เป็นกระจกก็ได้ค่ะเพราะ
เป็นประตูเข้าไป
ที่แน่ๆคือเราทะลุเข้าไปได้
อีกฝั่ง แล้วก็มี timing มีเวลาเหมือนกันมีดวงดาวใช่ไหม
มี ใช่ค่ะ
แล้วโอเค โอเค อาจารย์คอมเมนต์ว่าไงบ้างงานหนูเล่าให้ฟังนิดนึง
อาจารย์ค่อนข้างชื่นชมแบบว่ารู้สึกว่างานหนูมันให้ความรู้สึกที่ หลุดโลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ค่ะรู้สึกว่าจะชอบผลงานชิ้นแรกกัน เยอะค่ะเป็นชิ้น เช้าตอนเช้า
ทำไมเขาชอบชิ้น่นี้อาจารย์เล่าให้ฟังว่ายังไง
ใช ด้วยโทนสีแล้วก็ด้วยความรู้สึกว่ามันรู้สึกอบอุ่นเห็นแล้วมันรู้สึกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ตอนเช้ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่
มันสดชื่นมันอะไรมากกว่า
มันเลยรู้สึกสดชื่นแล้วก็ให้ความรู้สึกสบายตา
สวยสวยได้น้องเข้าแสงนิดนึงเดินให้แสงเข้าหน้า
มันก็เลยให้ความรู้สึกสบายตาดีค่ะ
เราก็กว่าที่จะไปถึงรูปนู้น อาจารย์ช่วยให้เราปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างไหมลองแนะนำ
ปรับช่วยเยอะเลยค่ะเพราะถ้าไม่มีที่ปรึกษาเนี่ยหนูก็ไม่สามารถที่จะ รังสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างตัวชิ้นแรกอย่างที่หนูบอกค่ะชิ้นนี้มันก็เบสมาจาก
ครับ
story ที่เราอยากเล่าโดยภาพรวมทีนี้อาจารย์เขาก็ใส่กิมมิคเข้าไปเล็กๆอย่างเช่นเราต้องหาความหมายของม้าทำไมเราตัวภาพนี้เราต้องแทนเป็นม้าล่ะเราอยากจะสื่อถึงอิสรภาพเพราะม้ามันสามารถไปไหนก็ได้มันมีอิสรภาพของมันแล้วก็ตัวเนื้อหามีความเชื่อมโยงกับชีวิตที่หนูพบเจอมาในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องอื่นเขาก็ไม่ได้ห่วงอะไรค่ะทีนี้เขาก็เหมือน
ก็โอเคสีก็สวย
หลักๆที่เขาเสนอแน่ๆชัดๆเลยคือทำชิ้นเดียวไม่พอนะไปทำชิ้นที่สองชิ้นที่สองชิ้นที่สองไม่พอนะทำชิ้นที่สามชิ้นที่สามไม่พอนะทำชิ้นที่สี่จบที่สี่ชิ้นค่ะ
ก็เลย สี่ชิ้นนี้ใช้เวลากี่เดือน
โอ้ยไม่ พูด
ถอยเข้าไปเข้าแสงใช้สี่ชิ้นนี้ใช้เวลาประมาณ
สี่ชิ้นคือจริงๆทำมาตั้งแต่ปี3อะค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นหลักปีชิ้นแรกก็ชิ้นข้างหลังนี้แหละค่ะ
อ๋อ โอเคเลยแล้วก็ถึงมาถึงอันนู้นก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวตนมากขึ้น
ใช่ ค่ะ
แล้วยังสร้างงานในลักษณะนี้ต่อเนื่องอีกไหมครับ
คิดว่าเหมือนเจอทางอะค่ะเหมือนเจอแนวงานตัวเองแบบชัดเจนมากขึ้นแล้วก็คิดว่าจะค้นหาต่อไปเรื่อยๆคิดว่าในอนาคตยังต่อยอดกับงานตรงนี้แน่นอนค่ะ ก็ฝาก
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวก่อนเชิญชวนคนมาชมงานหนูหน่อยงานหนูสวยมาก
ขอบคุณมากค่ะนิทรรศการนะคะจัดเริ่มต้นตั้งแต่วันที่3ตุลาคมนะคะไปจนถึงวันที่30ตุลาคมค่ะนิทรรศการ Mind of Utopia นะคะเป็นผลงานศิลปศึกษานิพนธ์ของชั้นระดับปริญญาตรีปีที่4นะคะวิทยาลัยช่างศิลป์สุพรรณบุรีค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาร่วมชมงานของพวกเราทั้ง8ท่านนะคะก็เป็นแนวงานที่ต้องการจะถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวเองออกมาผ่านผลงานศิลปะมีทั้ง2มิติและ3มิติค่ะอย่างงานดิฉันก็เป็นงาน2มิติแนวยูโทเปียนะคะก็ถ้าใครชอบงานแนวแฟนตาซี
ตัวเรียว
แนวแบบ surreal อะไรอย่างเงี้ยก็มาดูงานได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอให้ประสบความสำเร็จนะขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ